ขับเคลื่อนมา 51 ปีเนี่ยเราจะ ภาพรวมความสำเร็จกับการต่อยอดยังไง
ครับก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ทางการแห่งชาตินะครับกำลังเข้าสู่ปีที่ 51 นะครับก็จริงๆแล้วก็ต้องถือว่าเริ่มเข้าสู่วัยเกินกลางคนแล้วนะครับในช่วง 51 ปีที่ผ่านมานะครับเราก็พยายามพัฒนาโครงการนะครับที่จะรองรับ ผู้มีรายได้น้อยนะครับแล้วก็ผู้มีรายได้ระดับปานกลางนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มเปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับผู้สูงอายุผู้พิการหรือว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับที่ประสบปัญหาไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองนะครับเราก็พยายามเร่งที่จะมาแก้ไขในส่วนนี้นะครับเพื่อที่จะเสริมสร้างศักยภาพนะครับให้กับกลุ่มคนต่างๆนะครับสามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้นะครับแล้วก็ใน ปีจากนี้ไปนะครับมันก็จะเป็นปีที่มีความท้าทายมากนะครับเพราะว่า สถานการณ์โลกก็มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ สถานการณ์เศรษฐกิจก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็การพัฒนาแต่ที่อยู่อาศัยอย่างเดียวก็คงไม่พอนะครับเราก็ต้องนำเอาเรื่องของความยั่งยืนเข้ามาด้วยนะครับเอาเรื่องของคุณภาพชีวิต ของผู้พักอาศัยเข้ามาด้วยวันนี้ก็พยายามขับเคลื่อนทุกมิตินะครับทั้งมิติสังคมมิติเศรษฐกิจและก็มิติสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปครับ
อืมค่ะ ในช่วงโควิดนิดนึงอะค่ะช่วงนั้นที่เจอปัญหาเรื่องยอดบ้างไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
บอก
ยอดขายอะค่ะการจอง
ช่วงโควิดก็จะเจอปัญหาทั้งในส่วนที่ ก่อสร้างนะครับตัวหน่วยส่งมอบที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับก็ส่งผลกระทบกับรายได้ของเรานะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีหลายโครงการที่ ผู้รับจ้างนะครับประสบปัญหาสภาพคล่องนะครับทำให้เราต้องยึดงานนะครับทำให้เราต้องล่าช้านะครับโดยเฉพาะหน่วยส่งมอบพอรายได้หลักที่มาจากการขายบ้านนะครับมันก็ทำให้เราไม่ได้ตามเป้านะครับในส่วนของอาคารเช่านะครับเราก็พยายามเร่งนะครับในการที่จะดำเนินการบรรจุคนนะครับให้ได้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าก็เคหะเองก็ประสบปัญหาด้วยระยะเวลาในการพัฒนาโครงการนะครับแล้วก็การที่จะเสนอขออนุมัติโครงการส่งผลให้บางที demand ที่มันมาเนี่ย พอถึงเวลาโครงการแล้วเสร็จ demand มันไม่อยู่แล้วเพราะ demand ไม่เคยรอใครนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามปรับปรุงแก้ไขนะครับว่ามันจะต้องมีแนวทางที่ต้องเร่งดำเนินการ
อืม
ก่อสร้างให้แล้วเสร็จให้เร็วที่สุดนะครับก็ได้มอบเป็นตัวชี้วัดไปยังฝ่ายก่อสร้างคือเขาก็ต้องบริหารงานก่อสร้างให้ได้รวดเร็วตามเป้าหมายครับ
อืมช่วงนี้ดีขึ้นทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ
ก็ไม่ถึงกับดีขึ้นทุกอย่างนะครับเพราะว่าพอเราไปเจอปัญหาต้องยอมรับว่าในช่วงปีเศษที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
หลังจากที่ พี่น้องประชาชนผ่อนดาวหรือว่าผ่อนที่เป็น pre-finance
อืม
ผ่อนเงินดาวเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอไปช่วง post finance ที่ต้องไปผ่อนกับสถาบันการเงินเนี่ย rejection rate นะครับคือการปฏิเสธสินเชื่อของทางธนาคารตอนนี้สูงมากนะครับ
อืม
40-50% นะครับ ก็ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนไม่สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้ในช่วงที่เป็น post finance นะครับในส่วนที่เป็นของการแข่งเองอะถ้า ลูกบ้านเขาจะมาทำ เช่าซื้อกับเรานะครับเราก็ยังอำนวยความสะดวกตรงนี้อยู่นะครับ
อืม
แล้วก็โครงการสินเชื่อสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับที่รัฐบาลจัดสรรงบประมาณมาให้เนี่ยนะครับก็จะมาเป็นส่วนเสริมนะครับแต่ว่าปริมาณก็ไม่มากนะครับกว่าอย่างปีหนึ่งก็ประมาณ 300-500 ล้านนะครับซึ่งบ้านแขกก็ตกประมาณ 6-7 แสนเพราะฉะนั้นก็จะสามารถช่วยได้ 600-700 ครัวเรือนนะครับซึ่งเป้าหมายปีนี้ งบปี 67 เราน่าจะได้ประมาณ 500 นิดๆเราก็คาดว่าจะสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้800
อืม
กว่าครัวเรือนครับ
อืมก็ยังค่ะ
แล้วก็คงจะจัดงานแบบมหกรรมเพิ่มขึ้นมากมากขึ้นเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าพอจัดมหกรรมรอบที่ผ่านมาครับมีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ก็เจอปัญหาเรื่อง rejection rate ค่อนข้างสูงครับ
อืม
จริงๆก็อยากวิงวอนเชิญชวนธนาคารให้การสนับสนุนกลุ่มคนเหล่านี้ครับเพราะบางครั้งเนี่ย พี่น้องประชาชนโอกาสที่จะเข้าถึงแหล่งทุนเนี่ยก็จะไม่ค่อยง่ายนะครับอาจจะต้องมีการผ่อนปรนเพื่อที่จะให้เขาสามารถเข้าถึงแหล่งเงินได้นะครับก็จะเป็นการสร้างโอกาสให้กับคนได้มีบ้านของตัวเองครับ
อืม ที่ MOU กับการรถไฟอะค่ะ
ครับ
คุยถึงรายละเอียดนิดนึง
ครับก็จริงๆแล้ว ตัวรถไฟเองเขามีที่ดินอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราก็มองว่าไม่ว่าจะเป็นแนวรถไฟสายสีแดงนะครับถ้าเราสามารถพัฒนาโครงการตรงนี้มันจะอยู่ใกล้สถานีมากนะครับแล้วก็ทางรถไฟเองก็จะสามารถอำนวยความสะดวกในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ารถนะครับมันก็จะทำให้ กลุ่มคนหลายๆกลุ่มนะครับที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่เขาสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินทางโดยรถไฟสาธารณะนะครับซึ่ง แน่นอนว่ากลุ่มวัยรุ่นนะครับเขาก็จะ เรียกว่าคุ้นเคยนะครับกับการเดินทางลักษณะแบบนี้แล้วมันทำให้เขาสามารถสร้างโอกาสในการหางานได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่เราก็ต้องพัฒนาร่วมกับทางการรถไฟต่อไปครับและเป็นแนวทางที่ทางท่านรัฐมนตรีมอบมาครับ
ค่ะ อืม โอเคค่ะ